안녕하세요 สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์อ้อแมนซีอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์มีสาระดีๆเกี่ยวกับประเทศเกาหลีและก็คนเกาหลีมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ
기 던 겨우내 줄곧 품이 좀 남는 밤새 코트 그 속에 나를 쏙 감추고 걸음을 재촉해.
หัวข้อที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ก็คือชื่อของคนเกาหลีค่ะ เพื่อนๆทราบใช่ไหมคะว่าชื่อของคนเกาหลีส่วนใหญ่ที่เราได้ยินผ่านหูจากซีรีส์เกาหลีหรือว่าเพื่อนเกาหลีเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเขาจะมีแค่สามพยางค์เท่านั้นนะคะ เรามาดูกันว่าสามพยางค์นั้นน่ะตรงไหนเป็นชื่อตรงไหนเป็นนามสกุลนะคะวันนี้อาจารย์เตรียมมาให้ดูนะคะชื่อของคนเกาหลีโดยปกติทั่วไปที่ประกอบไปด้วยสามพยางค์นะคะตรงข้างหน้าสุดจะเป็นตำแหน่งของนามสกุลนะคะอย่างในนี้คิมใช่ไหมคะคิมเป็นนามสกุลนะคะส่วนสองพยางค์หลังชีซูนะคะเป็นชื่อ คนเกาหลีส่วนใหญ่นะคะนามสกุลข้างหน้าเนี่ยจะใช้นามสกุลคุณพ่อนะคะส่วนชื่อเนี่ยก็แล้วแต่บ้านไปอาจจะมีสองพยางค์หนึ่งพยางค์ก็มีหรือว่าสามพยางค์ก็มีนะคะสำหรับชื่อคนเกาหลีเดี๋ยวซอนซนิมจะมีตัวอย่างชื่อของคนเกาหลีที่พวกเราคุ้นเคยมาให้ดูกันนะคะดูตัวอย่างชื่อกันดีกว่านะคะชื่อของส่วนใหญ่ที่นำมาให้ดูเนี่ยจะเป็นชื่อของดารานักร้องที่เราคุ้นเคยใช่ไหมคะอย่างตัวสีน้ำเงินนะคะที่อยู่ข้างหน้าของแต่ละชื่อจะเป็นตำแหน่งของนามสกุลนะคะเดี๋ยวเรามาลองอ่านชื่อแบบเป็นเกาหลีกันเนะอย่างชื่อคนแรกใช่ไหมคะคิมชีซู อีมินโฮ พักโบกอมเชซูยอง ชองเออินคังมินจีนะคะก็จะเป็นแบบนี้ชื่อก็คือชีซูนามสกุลคิมนะคะชื่อมินโฮนามสกุลอีนะคะเป็นไงคุ้นๆกันบ้างไหมคะอย่างคนนี้คือใครเอ่ยคิมชีซูเป็นนักร้องวงแบล็คพิงค์ใช่ไหมคะอีมินโฮก็เป็นนักแสดงสุดหล่อที่เป็นขวัญใจของสาวๆแฟนซีรีส์ใช่ไหมคะดูตัวอย่าง เรามาดูนามสกุลของคนเกาหลีกันนิดนึงนะคะสำหรับนามสกุลของคนเกาหลีนะคะก็จะนิยมใช้นามสกุลของฝั่งคุณพ่อนะคะโดยนามสกุลที่นิยมใช้กันเยอะที่สุดสามอันดับนะคะของประเทศเกาหลีหรือของคนเกาหลีก็คือนะคะอันดับหนึ่งคือคิมนะคะอันดับสองอีนะคะแล้วก็อันดับสามผักนะคะโดยมีคนเกาหลีที่ใช้นามสกุลคิมนะคะจำนวนมากกว่าสิบล้านคนนะคะแล้วก็สำหรับนามสกุล E นะคะมีคนใช้นามสกุล E ประมาณเจ็ดล้านกว่าคนนะคะส่วนนามสกุลผักนะคะก็มีคนใช้ประมาณสี่ล้านคนค่ะ แล้วถ้าถามว่าอาจารย์ขาแล้วเขาเป็นญาติกันไหมคะทำไมเขาใช้นามสกุลคิมเหมือนกันทำไมใช้ E เหมือนกันเขาเป็นญาติกันไหมคำตอบคือไม่นะคะเขาใช้นามสกุลเดียวกันก็จริงแต่ไม่ใช่ญาติพี่น้องกันนะคะก็คือมา ตระกูลคิมมาจากคิมเฮนะคะ ตระกูลคิมมาจากคิมโพ ตระกูลคิมมาจากชองจู แบบนี้ก็จะมีที่มาแต่ละแต่ละต่างจังหวัดนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันนะคะ และนอกเหนือจากนามสกุลสามนามสกุลที่อาจารย์เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะคะ ก็ยังมีนามสกุลอื่นๆอีกมากมายที่เราได้ยินคุ้นหูนะคะ อย่างตระกูลเชนะคะ คัง ชอง ยุน โช แพใช่ไหมคะ อาจจะคุ้นหูใช่ไหม นามสกุลนอกเหนือจากนี้ก็มีอีกเยอะแยะเลยค่ะนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ชื่อเกาหลีหรือว่าอยากจะใช้นามสกุลเกาหลีนะคะ ก็ลองเลือกจากนามสกุลของดารานักร้องที่เราชอบนะคะ หรือเลือกจากนามสกุลแฟนนะคะ แล้วก็หรืออาจจะเลือกจากนามสกุลที่เข้ากับชื่อภาษาไทยเราก็ได้นะคะ มาตั้งเป็นชื่อแล้วก็นามสกุลภาษาเกาหลีเก๋ๆกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ พบกับอาจารย์อ้อใหม่ในคลิปหน้า อันยอง
길었던 겨우내 줄곧 품이 좀 남는 밤새 코트 그 속에 나를 쏙 감추고 걸음을.